สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลังจากเมื่อเช้านี้ผมพาปลูกเนาะกุหลาบเผือกไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เรามาปลูกช้างกระ ช้างเผือก ช้างแดงแล้วก็ช้างพลาย ช้างตระกูลต่างๆนะครับผมจะเอาต้นใหญ่ๆมาเกาะติดที่หน้าบ้าน อันนี้เป็นไม้ฟาร์มนะผมไม้ฟาร์มเขาจะไปแบบสมบูรณ์เนาะอันนี้ผมแจ้งก่อนอันนี้ต้นใหญ่นะครับผมไม้ฟาร์มเขาจะไปแบบสมบูรณ์ ผมจะพามามัดเกาะติดหน้าบ้านต้นไม้ตรงนี้ได้เลยนะฮะอันนี้สังเกตได้เลยมาพามาดูนะครับผมอันนี้เป็นช้างฟาร์มที่เลี้ยงแบบฟาร์มแต่อันนี้เป็นช้างป่า ช้างป่าต้นเล็กนะครับผมสักพักนึงเขาก็จะแตกกอเป็นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าเราปลูกนะ อันนี้เห็นได้เลยว่าช้างเผือกครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะปลูกติดมัด ต้นนะครับผมต้นใหญ่ไว้ให้เป็นกอจะได้สวยๆเวลาออกดอกหน้าบ้านจะได้หอมๆเนาะผมจะมัดติดง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมที่หน้าบ้าน นะผมเริ่มด้วยต้นแรกก่อน เนี่ยครับผมอันนี้ช้างต้นเล็กเห็นไหมช้างกระต้นเล็กเนี่ยดอกก็ออก นะครับแต่เขาก็จะพัฒนาเป็นต้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่ผมอยากให้มันเป็นกอใหญ่ๆสวยๆหน้าบ้านผมก็จะมัดติดเยอะๆนะครับผมเวลาออกดอกมันถึงจะได้สวยเนาะ เวลามันมัดติดต้นใหญ่แล้วเวลาออกดอกแล้วมันชื่นใจค่ะเหมือนเห็นข้างหลังไหมครับนั่นน่ะอันนั้นเป็นช้างกระที่เรามัดกอตะกี้นี้มันก็จะเป็นกอใหญ่สวยเลยดอกหอมครับแบบนั้น เรามัดเราก็ดูทิศทางของเขาหน่อยเนาะ ดูทิศทางแล้วก็มัดเลยมัดง่ายๆเลยครับผมมัดแบบ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย เขาสมบูรณ์มาอยู่แล้วครับ เขาเป็นกอมาอยู่แล้วเราก็มัดแบบนี้เลย กำลังแทงช่อดอกครับตัวนี้ เป็นช้างแดงก็จะมีเป็นฟาร์มก็จะมีช้างกะ ช้างเผือกช้างพายช้างการ์ตูนช้างค่อมช้างส้มช้างแดงนะครับผมเรามีหมดนะ ตัวช้างกะ ช้างส่วนสำหรับใครที่อยากได้เห็นดอกแบบ ช้างฟาร์มแบบสมบูรณ์แล้วแบบนี้เนาะ เราก็ส่งไปคุณก็เอาไปมัดแบบนี้หรือเอาไปแขวนแบบนั้นได้นะครับผมเอาไปแขวนแบบนั้นได้นะครับผมแบบนั้นนะครับผมต้นขนาดนั้นเลยนะครับผมต้นขนาดนั้นเลยเราก็มีจัดจำหน่ายอยู่ที่เพจนะครับผมอยู่ที่ต้นละ300บาทต้นละ300บาทนะครับผม ต้นละ300บาท4ต้นพัน4ต้นพันนะครับผมส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมพิเศษก็อยู่ที่10ต้น 2,000 นะครับผม10ต้น 2,000 อันนี้เป็นต้นใหญ่นะอันนี้เป็นต้นใหญ่ต้นประมาณ7ปีนะครับผม เป็นช้าง7ปีของผม ก็จะมัดแบบนี้ มัดติดแล้วก็จะเอาหลากสีเอามารวมกันครับ มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์นะครับผมว่าการปลูกต้นไม้ของเราที่บ้านเราอยากให้เขาออกมาเป็นทิศทางไหนในส่วนนี้ของผมหน้าบ้านหรือแบบรอบๆบ้านผมก็จะมัดติดหมด นะครับผมไร่นี้เราเพิ่งมาอยู่2ปีต้นไม้ยังไม่ใหญ่มากนะครับผมต้นไม้ยังไม่ใหญ่มากเราก็เริ่มมัดติดเรื่อยๆพอต้นไม้เริ่มใหญ่เนาะสักพักหนึ่งดอกก็จะหอมกันเต็มเลยครับผมฤดูนี้ขนาดผมเพิ่งออกมาอยู่ไร่ทุ่งนา นะครับผมบนภูเขาเนี่ย ได้2ปีมันก็เริ่มแตกกอแล้วนะฮะ ต่อไปผมจะเอาอีกตัวช้างอีกสี เอามาเกาะให้มันเป็นหลากสีตรงโรงรถแล้วก็จะเป็นช้างเผือกเหมือนกันตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นช้างเผือกเห็นดอกออกไหมฮะ ช่อดอกก็จะออกมาสวยแล้ว แล้วก็เป็นกอใหญ่แบบนี้นะครับผม อันนี้งานต้นใหญ่นะ งานไม้ใหญ่นะครับ มาต่อเลยมัด ดูทิศทางของเขานะครับผมดูทิศทางของเขา ว่าไปในทิศทางไหน ผมก็จะมัดแบบนี้เพื่อโชว์หน้าบ้านเนาะแขกมาก็จะได้เห็นนะครับผมว่าเขาออกดอก นี่โชว์ อันนี้ก็มัดเอื้องผึ้งไว้ครับเห็นไหม ก็จะมัดต่างๆ มันก็จะสลับกันออกดอกครับ มัดง่ายๆ ไม่ได้คิดอะไรมาก แค่ดูว่า ทิศทางเป็นกอไม่ต้องคิดอะไรมาก ให้เขาเหลื่อมล้ำกันหน่อย เวลาเป็นกอสวย <coughs> ที่เพจเรามีขายนะฮะ สำหรับใครที่อยากได้ไม้ฟาร์มเป็นต้นใหญ่แบบนี้เหมือนกันกำลังแทงช่อดอก เนี่ยครับผมต้นละ300บาท ต้นละ300บาทนะครับผม1ต้น300บาทค่าจะส่ง70นะครับผม1ต้น300บาทค่าจะส่ง70นะ4ต้น 1,000 บาทจัดส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มใครอยากได้ไปเกาะเป็นกลุ่มก้อนใหญ่ๆเลยก็เอาไปเลยครับ10ต้น 2,000 บาทส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มจะคละสีก็ได้แล้วก็จะมีช้างกระ ช้างค่อม ช้างเผือกช้างพรายช้างแดงช้างการ์ตูนช้างส้มนะครับผมแล้วก็ช้างแดงนะครับผมสีต่างๆกันไปตัวสกุลช้างทั้งหมดนะครับผม อันนี้เป็นไม้ฟาร์มนะครับผมไม้เลี้ยงนะ สกุลช้างทั้งหมดเนี่ยครับผมดอกจะหอม เป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่าอีกตัวนะครับผมเป็นราชาแห่งกล้วยไม้ป่าอีกตัวนะครับผม สวยผมก็จะมัดติดนี้กอ ตรงนี้อากาศถ่ายเทดีหน้าบ้านเขาก็ไม่ตายครับเดี๋ยวเขาก็แตกกอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วต้นไม้มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะตามกันไป อันนี้ผมมัดช้างเผือก ช้างเผือก แล้วก็จะมีช้างแดงอีกกอนึงที่ผมจะมัดติด สำหรับใครที่สนใจนะอยากได้พวกช้างเนี่ยอย่างแบบเนี้ยต้นละ300บาทนะครับผมต้นก็ไม่เล็กนะคะอันนี้เป็นช้าง3ปีนะฮะก็ออกดอกแล้วมี1ก้าน2ก้าน3ก้าน4ก้านมี5ก้านมี5คู่แล้วผมขายแค่ต้นละ300บาทครับผมขายแค่ต้นละ300บาท ค่าจัดส่ง70นะครับผมค่าจัดส่ง70เนาะ สำหรับ4ต้นพันคละสีได้หรือใครอยากได้สีครบก็10ต้น 2,000นะครับผมคุ้มครับ โทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 0959418988 สำหรับใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นช้างกระช้างส้มช้างเผือกช้างพายช้างการ์ตูน ช้างแดงช้างค่อมนะครับผมมีสีให้เลือกต่างๆกันไปคละสีคละแบบคละต้นกันไปนะครับผม อ่ะเรามัดได้แล้ว เนี่ยผมก็จะมัดติดง่ายๆเลยด้วยความที่เขาสมบูรณ์อยู่แล้วด้วยเขาที่เป็นไม้ที่เลี้ยงมาเป็นไม้ฟาร์มเนาะเขาก็จะสมบูรณ์อยู่แล้วแน่นอนแหละไม่ตายอยู่แล้ว แล้วเขาก็จะเป็นกอขึ้นเรื่อยๆนะ แบบนี้เลยอ่ะมัดอีกกอหนึ่งก็แล้วกัน เราจะมัดอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้คือช้างเผือก ผมก็จะมัดติดเหมือนกัน นะครับผมช้างเผือกครับ ดอกหอมครับ ดอกหอม ดอกหอมมากนะ ฤดูนี้เป็นฤดูที่กล้วยไม้กำลังออกดอก เป็นกระถางมาแบบนี้แล้วผมก็จะมัดติดลงไปเลย ให้เขาได้อยู่กันเป็นหมู่มวล ช้างตระกูลต่างๆ อยู่ด้วยกัน เวลาออกดอกมันก็จะได้สวยครับ ความชอบของแต่ละคนต่างกันเนาะ อันนี้เป็นไม้ฟาร์มสำหรับใครที่ชอบอะไรที่สมบูรณ์ไปแล้วก็ทักมาซื้อได้นะครับผม แต่ไม้ป่าเขาจะมีความทนกว่าไม้ฟาร์มครับ อันนี้ผมบอกเลยนะฮะ ผมก็พูดเลยบอกทุกครั้งที่ลูกค้าโทรมานะครับผมจะบอกเลยทุกครั้งนะว่าที่โทรมาว่าไม้ป่าเนี่ยมันจะทนสภาพมันไปไม่ค่อยสวยหรอก แต่ความทนของเขาครับผมด้วยความที่เขาอยู่บนภูเขาเนี่ยมันไม่มีคนบำรุงเขา มันก็อาจจะไปในสภาพที่ไม่สวยเท่าไหร่กว่าจะออกมาจากป่าได้เนาะ อันนี้เราก็พูดตรงๆนะฮะ เนี่ยจะสังเกตได้เลยนะไม้ป่าอยู่ข้างบนนะครับผม เนี่ยช้างกะมันก็จะมาต้นประมาณแบบนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์ เราก็เอามาเลี้ยงอนุบาลเอาครับผม แต่เขาจะทนครับผม เห็นไหมต้นเล็กๆก็ยังออกดอก เนี่ยช้างกะเห็นไหมครับ ต้นเล็กๆก็ยังออกดอก และที่สำคัญช้าง กล้วยไม้ป่าทุกชนิดเนี่ย ดอกจะหอมมาก ดอกคือของเขาจะหอมมากครับ หอมแบบชื่นใจเลยแหละ หอมแบบชื่นใจเลยเนาะ ส่วนไม้ฟาร์มไม้เลี้ยงนะครับผม อันนี้ช้างเนี่ยก็ดอกหอมเหมือนกัน นะฮะ ความทนถามว่าทนไหมแต่ละคนมันต่างกันเนาะ เอาไปถ้าแบบไปเลี้ยง แบบนี้เราก็ต้องให้ปุ๋ยด้วย ขอมัดตรึงอีกเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับผม แบบนี้เราก็ได้งานไม้กอแล้ว ซึ่งเป็นอยู่หน้าบ้านสบายๆง่ายๆเลยแบบนี้นะฮะ เราก็ได้งานไม้กอแล้ว กอก็จะออกสีต่างๆ เรามาดูปีถัดไปเลย เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมปีถัดไปว่าเป็นยังไงบ้าง กอที่เรามัดไว้เนี่ย เราก็จะปลูกกล้วยไม้ไปด้วยกันนะครับ แบบนี้ผมก็จะรดน้ำแค่วันละ1ครั้ง บางที 2-3 วันผมก็รดทีด้วยครับ เพราะว่าไปต่างจังหวัด ก็ไม่ได้ค่อยรดเท่าไหร่ เขาก็อยู่ของเขาได้ด้วยความที่เรามัดเขาเนี่ยครับผมอยู่ผมเอาไว้ในโรงรถข้างๆโรงรถมันก็ร่มลำไรนิดนึง ก็จะแดดไม่ค่อย ก็แดดมีครับผมแต่ก็ไม่ได้แบบเยอะ แต่เขาก็อยู่ได้ ผมก็ไม่ได้มัดสูงมากเห็นไหมฮะ ก็จะเป็นฟอร์มสวยเลยแบบนี้ข้างบนก็จะเป็นช้างป่า ข้างล่างก็จะเป็นช้างฟาร์ม แต่ใครที่เห็นแบบวาวแรกเขาก็ต้องชอบ อะไรที่เป็นไม้ฟาร์มสวยงามอยู่แล้วเนาะอันนี้ตรงๆแต่ความทนทานมันต่างกันครับ อันนี้เราก็พูดเลยเสน่ห์ของกล้วยไม้ป่าทำไมคนถึงชอบกล้วยไม้ป่านะเพราะว่ามันหายากหนึ่งเลยแล้วก็สองมันทนครับ มันทนเหมือนน้องเขาจะตายแต่เขาก็ไม่ตายนะฮะ เขาก็แบบ เหมือนดูซูบๆเหมือนจะตายแต่เขาก็ไม่ตาย เขาทน นี่ผมมัดได้แล้วหนึ่งกอใหญ่ฮะเห็นไหมฮะ อันนี้คือเป็นสกุลช้างของผมนี่มาดูแอเรียกว้างเลย อันนี้ตัวนี้จะเป็นช้างแดงกำลังจะแทงช่อดอกนะครับผมก็จะเราจะเอาเป็นกอใหญ่หน้าบ้านเพื่อแบบโชว์แขกหน่อยเนาะมาประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมามัดต้นเล็กให้ดูเดี๋ยวจะขุดหลุมฝังเสาขึ้นตรงนี้แล้วมัดให้ดู ผมจะโชว์ช้างหน้าบ้านนะครับผม สองกออันนึงก็จะเป็นช้างเผือก อันนี้ก็ช้างเผือกเหมือนกันกำลังออกดอก นะฮะกำลังออกดอก ส่วนนี้เป็นช้างแดง ข้างบนนี้เป็นช้างกระป่า อันนี้เป็นการผสมผสานงานไม้ฟาร์มนะครับผม งานไม้ฟาร์มกับ งานไม้ป่านะ อันนี้ผมผสมผสานให้กันดู นี่สำหรับใครที่อยากสนใจอยากได้ช้าง สำหรับใครที่สนใจอยากได้ช้างต้นนี้แบบนี้เลยนะครับผม ต้นละ300บาทนะ ต้นละ300บาท ค่าจัดส่ง70นะครับผม ค่าจัดส่ง70 4ต้น 1,000 บาท 4ต้น 1,000 บาท จัดส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะ แล้วก็10ต้น 2,000 บาท ส่งฟรีค่าสีค่าไซส์นะครับผม ก็จะมีช้างกระ ช้างแดง ช้างค่อม ช้างส้ม ช้างเผือก ช้างพลาย ช้างการ์ตูนนะครับผม สนใจโทรมาได้เลยหรือ add ไลน์มาสอบถามที่เบอร์ 0959418988 0959418988 นะครับผม 0959418988 นะ โทรมาได้เลยนะสำหรับใครที่อยากได้ไม้เลี้ยงแบบนี้ไม้พักเลี้ยงแบบนี้ไม้ฟาร์มแบบนี้ ไปเกาะต้นไม้สวยๆของผมแบบนี้ เหมือนผมแบบนี้ สนใจโทรมาได้เลยที่เบอร์ 0959418988 หรือท่านใดที่ดูคลิปนี้ที่ช่อง Pos A Channel นะครับผมท่านใดที่ดูคลิปนี้ที่ช่อง Pos A Channel อยากได้ แต่โทรมาหาผมไม่ติดหรืออะไรก็ช่างทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของท่านไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมโทรกลับ เดี๋ยวผมจะไป recheck แล้วโทรกลับนะครับผมเรามีบริการเก็บปลายทางนะครับผมเรามีบริการเก็บปลายทางนะ เก็บปลายทาง ยังไงท่านทุกท่านที่เข้ามาวันนี้ผมฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามช่อง Pos A Channel นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ให้เราสองคนด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนหากล้วยไม้ป่าแปลกๆสวยๆพันธุ์ต่างๆ มาให้ท่านไปปลูกที่บ้านกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมลาไปกับลมหนาวยามเช้าที่โคราชครับ สวัสดีครับ